ทุกคนวันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่พาคนมาดูโฉมหน้าใหม่ของการจัดหน้าร้านของ Everything by New นะฮะ เอ็น สิบ ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการสองนะฮะนวมินทร์เจ็ดสิบสอง ในการจัดร้านนะฮะองค์ประกอบสำคัญมากนะในการที่จะทำให้ ดึงดูดนักช็อปดึงดูดลูกค้าหรือดึงดูดคนเข้ามาที่ร้านเรานะฮะคือการจัดร้านเนี่ยจะต้องคุมโทนให้อยู่เป็นเรื่องราวเดียวกันนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่นิวก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนะฮะว่า เสื้อแต่ละตัวเสื้อแต่ละแบบนะฮะจะมีเรื่องราวบอกเล่า เกี่ยวกับเสื้อนั้นๆยังไงเออเวลาเราคุยกับลูกค้านะจะได้มีการแบบ present ได้ถูกที่ทำให้ เสื้อตัวนั้นเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น มาเริ่มตัวที่หนึ่งกัน นี้เป็นปกอัลบั้ม Tattoo You Rolling Stone นะอัลบั้มนี้นะฮะขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะแต่ว่าปีของเสื้อเนี่ยผลิตออกมาก็คือเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะพี่นิวได้ไปหาข้อมูลมานะฮะคือว่าแรงบันดาลใจของการออกแบบปกในครั้งนี้เนี่ยก็คือนี้เนี่ยก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากลาย tattoo นะฮะของชนเผ่าเมารีแบบโดยคุณปีเตอร์คอนริสตัน อัลบั้ม Tattoo You เนี่ย โอ้โหบอกได้เลยนะได้รับรางวัลแกรมมี่อวอร์ดนะฮะในสาขา The Best Album Package ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะ เสื้อตัวนี้นะฮะมาในไซส์ L นะป้าย Volcom Collection นะฮะ Make in ยู เอส เอ คอหนาผ้าผ้าบาง ห้าสิบ นะฮะ cotton ห้าสิบ นะฮะแล้วก็ผ้าโพลีเอสเตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เสื้ออีกหนึ่งตัวนะฮะที่น่าสนใจนะฮะอันนี้คือเป็นเสื้อทัวร์คอนเสิร์ต Rolling Stone นะฮะในปี สองพันสิบห้า zip code ด้านหลังนะฮะระบุ นะเมืองต่างๆที่ได้ไปทัวร์นะ อีกหนึ่งตัวนะฮะมาในธีมคอนเซ็ปต์ I have a dream นะฮะตัวนี้นะเพื่อนๆทุกคนคือ Black Heritage March on Washington นะฮะเป็นการเดินขบวนที่จัดขึ้นในกรุงวอชิงตันดีซีนะฮะเพื่อเฉลิมฉลองและเรียกร้องความเท่าเทียมทางสัญชาติโดยเฉพาะสิทธิของชาวแอฟริกันอเมริกันนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะฮะที่มีมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะฮะเป็นผู้กล่าวสุนทรพจน์ เนี่ยฮะเป็นป้ายระบุไซส์ เอ็กซ์ แอล มีลายหน้าแล้วก็และลายหลัง และเสื้ออีกหนึ่งตัวนี้ก็คือเสื้อยืดพิมพ์ลายเจมส์บอชวินนะฮะ คือตอนนี้คือเสียชีวิตไปแล้วนะทุกคนเป็นนักเขียนชาวอเมริกันผิวสี
อีกหนึ่งตัวเสื้อสกรีนลายเอลวิส
เอ
เพสลีย์ราชาแห่งร็อกแอนด์โรลผู้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ดนตรีโลกในยุค ห้าสิบ
เสื้อวง Killswitch Engage
แนวเพลงเมทัลคอร์สัญชาติอเมริกัน ก่อตั้งวงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ตัวหนึ่งก็น่าสนใจอยู่นะฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อภาพยนตร์นะฮะ เรื่อง Star Trek หกนะ ลงฉายนะฮะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอนเป็นภาษาไทยนะ เขาก็จะเป็นตอนคือ Star Trek หก ศึกรบสยบอวกาศ อวสาน Star Trek นะฮะ พิมพ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตะเข็บเดี่ยว บนล่างทั้งตัวฮะ คอหนานะ ตัวนี้สวยน่าสนใจอยู่ อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ฮะ เป็นเสื้อพิมพ์ลายไอ้บล็อก reprint กลับมาปริ้นอีกหนึ่งรอบนะฮะ ของศิลปินก็คือ แดเนียล จอห์นสตันนะฮะ อัลบั้มนะ How Are You The Unfinished Album นะฮะ เป็นอัลบั้มที่สุดท้าย และลายนี้นะ ถ้าเป็นงานวินเทจผ้าขาวเนี่ย พี่เคิร์ตโคเบนของเราเนี่ย ได้ใส่ตัวนี้ด้วยนะ เป็นบางส่วนนะฮะ ที่พี่นิวเปลี่ยนสินค้าหน้าร้านนะฮะ แล้วก็ไงเดี๋ยวพี่นิวพาไปดูข้างในอีกว่ามีเสื้อผ้าใหม่ๆอะไรที่พี่นิวนำมาลง เดี๋ยวตามพี่นิวเข้าไปในกัน เสื้อบางส่วนนะฮะ เอ่อ พี่นิวก็จะเติมของอยู่เรื่อยๆนะ คือยังมีของอีก เยอะจริงๆนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดู ยังมีอีกเยอะมากๆเลย เพื่อนคนไหนสะดวกมานะฮะ ก็แวะมาได้นะ ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ นวมินทร์เจ็ดสิบสอง โครงการสองนะฮะ ห้อง เอ็น สิบ นะ ร้าน Everything by New พิกัดก็คือมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีป มองตรงเข้ามาสุดทางเลยนะ ก็จะเห็นป้าย Everything by New ไง ใครว่างก็แวะมา